ในส่วนของคำถามข้อที่3อาจารย์ฮะพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้ง เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยก็จริงแต่ว่าการเลือกตั้งอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงอนาคตของประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจะต้องมียุทธศาสตร์และการปฏิรูปถ้าไม่คำนึงถึงเรื่องยุทธศาสตร์และปฏิรูปประเทศยังไม่ได้การมีเลือกตั้งไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีมันจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอาจารย์นะ
ยุทธศาสตร์ใครเป็นคนทำอ่ะ
ก็รัฐบาลคสช
รัฐบาลมาจากไหนอ่ะใช่ไหม
ครับ
รัฐบาลมาจากไหน อันนี้เอาไม่ว่ากันนะครับมันอยู่ในรัฐธรรมนูญนะในรัฐธรรมนูญ
อือฮะ
ก็ถ้าออกมาเนี่ยการเลือกตั้งอย่างเดียวมันไม่พอต้องให้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเสรีภาพสื่อเสรีภาพในการรวมตัว
ครับ อือฮึ อืม
นะครับ และที่สำคัญยุทธศาสตร์เนี่ยต้องให้รัฐบาลที่เขาจะมาจากเสียงประชาชนเป็นคนวางไม่ใช่ใครที่ไหนก็รู้มาวางแล้วมีความรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
นะ
<chuckles>
แล้วก็ดูเรื่องเนี่ยไม่เห็นมีเลยเรื่องกระจายอำนาจปฏิรูป16
ครับ
12ข้อหมวด16ไม่มีหมวดอื่นๆก็ไม่มีเรื่องกระจายอำนาจกลายเป็นรังเกียจเรื่องกระจายอำนาจอีกไม่ได้หาว่าเป็นพวกกระจายอำนาจนิซึมไม่ได้ที่ไหนก็พยายามลบเลือนไปพยายามกระจัดขัดขวางเนี่ยมันจะไปรู้เรื่องปฏิรูปการศึกษาอย่างเงี้ยเอาใครก็ไม่รู้มาทำมีความรู้มีปรัชญานี่หรือเปล่า
อืม อืม อืม
พวกนี้มัน อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็แต่งตั้งพวกพ้องตัวเองเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะไปได้ยังไงใช่ไหม
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ยุทธศาสตร์ก็ต้องให้รัฐบาลที่มาจากประชาชนนะครับเป็นคนวางนะครับ
อืม
วิสัยทัศน์อย่างมหาเทเนี่ยใช่ไหมเขาวางวิสัยทัศน์20
อืม
20หรือ2020เนี่ย
อืม
เขาวางไว้ล่วงหน้าเป็น20ปีแล้วตอนนี้ก็มาเขาก็เห็น
อืม อืม
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกอย่างแต่ผู้นำเรามีวิสัยทัศน์อย่างมหาเทไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยวก็หงุดเดี๋ยวก็จะ เคลื่องเปลือกกล้วยบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็ดุบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ถ้า <chuckles> ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ฮะ
โอ้มันจะไปยังไงล่ะครับอย่างนี้นะครับ
ถ้าอาจารย์มองว่ายุทธศาสตร์ 20 ปีที่คสชกำลังสร้างกันขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวอุปสรรคขัดขวางต่อการพัฒนาประเทศถ้าอย่างนั้นคนไทยจะทำอย่างไรหรือว่า ประชาชนไทยจะทำอย่างไรกับยุทธศาสตร์ที่กำลังจะ ถูกกำหนดขึ้นนะฮะอาจารย์
ก็เราก็ต้องออกไปเลือกตั้งนั่นแหละวิธีการที่ดีที่
แล้วก็ มากำหนดยุทธศาสตร์กันใหม่
การ และมายุทธศาสตร์กันใหม่เลือกตั้ง
อ๋อ
ก็รักใครชอบใคร ก็ทำแล้วก็พยายามส่งเสียงดังออกมาว่าเราเห็นอย่างนี้ไม่เห็นอย่างนี้เราไม่ชอบอย่างนี้ต้องเสียงดังออกมาผมย้ำเสมอรัฐบาลไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งกันตามรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจรัฐประหารก็ตามเนี่ยถ้าประชาชนไม่เอาด้วยเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้คุณจะฆ่าคนเป็นล้านได้ยังไงเป็นล้าน67 ล้านว่ะ
อือฮึ อือฮึ
โอเคแล้วคนอาจจะไม่เห็นเหมือน67ล้านฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลก็มีอยู่ก็หน่อยหนึ่งมั้ง
ครับ
ก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าก็เชื่อว่ามีนะ
อือฮึ
มันก็คนทั้งหมดเนี่ยคุณจะไปกำจัดความคิดเขาทิ้งได้ยังไงนะครับ
อือฮึครับการปฏิรูปก็เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะจะต้องทำในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
ปฏิรูปมันแปลว่าความสิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่สมควร
ครับ
คำพระเขาก็พูดนะผมก็เคยบวชมาเหมือนกันนานแล้วปฏิรูปเทสวาโสใช่ไหมก็ทำให้สิ่งที่เหมาะที่ถูกต้องที่สมควรที่สมควรในโลกนี้เขาก็พิสูจน์กันแล้วว่าระบบการปกครองที่ดีที่สุดที่เลวน้อยที่สุดก็คือประชาธิปไตยเราต้องให้สิทธิ์ให้เสียงคนส่วนใหญ่โดยไม่ละเลยนะฮะหรือมองข้ามเสียงส่วนน้อยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทั้งโลกก็เห็นกันว่าดีว่าถูกต้องนะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มีเราอยู่ไม่กี่ประเทศ 3-4 ประเทศที่ผมยกชื่อตัวอย่างไว้เห็นว่าการรัฐประหารเป็นสิ่งที่ดีซึ่งมันไม่ถูกนะครับ
อืม อืมครับอาจารย์เรื่องของการปฏิรูปเนี่ยก็มีคนพูดถึงกันเหมือนกันนะว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งปฏิรูปองค์กรหรือหน่วยงานที่มีอำนาจ ล้นเหลืออย่างกองทัพอย่างเงี้ยหรือแม้แต่กระบวนการตุลาการอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นอำนาจที่แบบว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ไม่กล้าแตะอย่างเงี้ยอาจารย์ มันจะมันจะปฏิรูปได้เหรอฮะ
กล้าทำไมจะไม่กล้าถ้า
ฮะ
คุณยกประเด็นขึ้นมาเลยว่าจะทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องเดียวเลยเรื่องนี้เรื่องสำคัญสำคัญแล้วดูให้ประชาชนกับส่วน
หมายถึงว่าประชาชนยกประเด็นหรือให้พรรคการเมืองยกประเด็น
พรรคการเมืองยกประเด็นมาเลยว่าจะทำเรื่องนี้แล้วให้ประชาชนเขาเลือกเข้ามา
อือฮึ
ว่าอันนี้
อ๋อ
จะขายนโยบายเรื่องนี้โอเคมันอาจจะในระบบรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ได้เสียงข้างมากเด็ดขาดก็จริงแต่เขารู้ว่าเข้ามาอย่างถล่มทลายซึ่งอาจจะเอาเรื่องนี้นะสมมติจะเอาประเด็นเรื่องกระจายอำนาจเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสมมติอย่างเงี้ยนะ
อ่า
จะเอาเรื่องนี้ละจะทำเรื่องนี้ละใช่ไหม
อือฮึ
พอได้รับการ เลือกตั้งมาอย่างเสียงอย่างถล่มทลายสมมติชูประเด็นเรื่องนี้เนี่ย
อือฮึ
ใครก็จะต้านไหวล่ะใช่ไหมถูกไหม
อืม
แต่อย่างที่เราเห็นกลับมาปัจจุบันถึงบอกว่าถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนก็ผมก็ไปเห็นทำปฏิรูปตำรวจแทนที่จะเดินข้างหน้าปรากฏว่าจะ
หรือ ครับ ใช่ครับ อืม
จากมหาดไทยไปอยู่กับนายกปรากฏว่าจะดึงจากนายกกลับมาอยู่กระทรวงยุติธรรมอีกแล้ว
อือฮึ
ถามตำรวจตำรวจเห็นด้วยไหม ปรากฏคำถามแฝงไปว่าถ้าปฏิรูปเสร็จแล้วจะขึ้นเงินเดือนให้ตำรวจ 1.7 เท่าตำรวจก็เห็นด้วยสิใครจะไม่เห็นด้วยแต่เห็นด้วยเฉพาะประเด็นนะไม่ได้เห็นด้วยเรื่องสังกัดใช่ไหม
อ๋อ ครับ อะฮะ อะฮะ
อันนี้มันก็เป็นอย่าง
นี่ไง มีหลายประเด็นที่ประชาชนเชื่อว่าถ้าเกิดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยโอกาสที่จะปฏิรูปเนี่ยยากตำรวจกองทัพตุลาการซึ่งเป็นล้วนแล้วแต่เป็นสถาบันที่มีอำนาจสำคัญของประเทศทั้งนั้นแล้วก็เป็นตัวกำหนดอนาคตประเทศอยู่ทั้งนั้นเวลานี้เนี่ยที่ทำให้ประเทศมันไม่เจริญก้าวหน้าเนี่ย
นะ ไม่นะรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยปฏิรูปเยอะนะการปกครองท้องถิ่นเนี่ยมีอบต.มีนายกอบต.มีระบบการปกครองท้องถิ่นมีการเลือกผู้บริหารโดยตรงเลือกนายกเทศมนตรีเยอะแยะเมื่อก่อนไม่ใช่มีนะการปกครองท้องถิ่นอบท
อืม อืม อะฮะใช่
มีองค์กรอิสระขึ้นมาตรวจสอบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้ก็มาจากเสียงจากการเลือกตั้งนะครับ
คือเรื่องฮะ อืมแต่ว่า
รัฐธรรมนูญ 40 เนี่ย
มีรัฐบาล
ครับ
ที่จะเสนอตัวขึ้นมาที่มาจากการเลือกตั้งจะมี พรรคไหนหรือกลุ่มการเมืองไหนไหมครับที่จะเสนอนโยบายปฏิรูปกองทัพอย่างเงี้ย โอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลมีไหมฮะถ้าจะชูประเด็นนี้
<laughs> มันก็เคยมีการชูพรรคที่เคยชูตลอดพรรคที่เคย เป่าประกาศตัวเองว่าต่อต้านเผด็จการทุกอย่างเนี่ยก็คือพรรคประชาธิปัตย์สมัยเดิมมาแต่บทเรียนทางประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
อืม อืม
นะครับเอานกหวีดบ้างอะไรบ้าง สมัยตั้งแต่นายคงไพวงศ์พอไปร่วมกับคณะรัฐประหารเสร็จอยู่ได้เดือนกว่าๆเขาก็
<chuckles> อืม
ดึงออกแงะออกมาพูดง่ายๆไม่อยากใช้คำ
อ่าแต่ว่า
สุภาพ
ถ้าในยุคนี้แหละอาจารย์ในยุคที่ประชาชนมีความเห็นว่ากองทัพเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศเนี่ยถ้ามีพรรคการเมืองใดเสนอนโยบายปฏิรูปกองทัพโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งอาจารย์คิดว่ามีมากน้อยแค่ไหนในยุคสมัยเนี้ยฮะในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจารย์
นะฮะ ก็ลองดูสิฮะคิดว่านะอย่างผมคนหนึ่งละได้ละ
อืม
ได้เสียงคน
<laughs> ได้เสียง
กลุ่มผมอีกกลุ่มหนึ่งแล้วอ่ะกลุ่มนักวิชาการเยอะๆที่เขาทนไม่ได้เห็นไม่ได้ว่า
ครับ อือฮึ
ทำไมทหารหรือกองทัพต้องเข้ามายุ่งกับการเมืองทำให้บ้านเมืองหยุดชะงักแบบนี้
อืม
ผมว่าเยอะนะเยอะนะโอเคอาจจะทำที่ทีเดียวไม่ได้แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดมันเป็นรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดขึ้นมาแน่นอนพรรคที่การเมืองที่เข้ามาหรือกลุ่มการเมืองที่เข้ามาชูประเด็นว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมีการปฏิรูปกองทัพอะไรกันแล้วแต่ถ้าได้รับการเลือกตั้งมาอย่างถล่มทลายท้ายที่สุดก็ไปถามประชาชนอีกเหมือนเดิมทำประชามติได้นะครับว่าให้ปฏิรูปกองทัพถ้าเกิดคนมาออกเสียงกันเยอะแยะ
เยอะ อืม ครับ
เต็มไปหมดได้เสียง 70-80% เนี่ยกองทัพก็ต้องทำตามไม่ใช่ไม่ทำตาม
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมมาจากพลเรือนก็มีแล้วไงสองคนมีทั้งผู้หญิงทำไมเขารับได้
อือฮึ ครับ
ถูกไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกระทรวงมหาดไทยที่ว่าแน่ๆแข็งๆเนี่ยใช่ไหมพอเขาปฏิรูปเขาเอาอัยการออกไปเมื่อก่อนอัยการก็อยู่กระทรวงมหาดไทยเอาครูประชาบาลออกไปใช่ไหมเอาตำรวจออกไปก็
อือฮึ อืม
เมื่อมันเป็นกฎหมายอ่ะ
อือฮึ
มันก็ต้องทำตามนะครับไปทำตามถ้าเกิดคนมาเอาหึ่มๆจะเข็นรถถังมาอีกก็รถถังมันจะไปไหนได้รถมันติดในกรุงเทพจะไปทำอะไรได้อีก
ครับ อืม อืม <chuckles> ครับ ครับก็น่าสนใจนะฮะถ้าจะมีพรรคไหนเสนอนโยบายนี้อาจารย์นะคำถามสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ก็คือว่าท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในทุกกรณีควรจะมีโอกาสเข้าสู่การเลือกตั้งอีกครั้งหรือไม่หรือว่าจะมีโอกาสหรือไม่ที่จะเข้ามาสู่การเลือกตั้งถ้าเข้ามาแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาอีกแล้วใครจะแก้ปัญหาและจะแก้วิธีไหนอาจารย์จะตอบคำถามนี้อย่างไร
ถูกไหมครับ ก็แล้วแต่ให้คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาตัดสินใจดีไม่ดีประชาชนก็เป็นคนเลือกนะครับถ้าไม่ดีก็ถอดถอนไม่ดีก็ปลดไม่ดีก็คราวหน้าก็เป็นต้องเลือกเข้ามาก็เท่านั้นเองสร้างระบบตรวจสอบให้มันเข้มแข็งให้มีสิทธิเสรีภาพมี
อืม อืม อืม
watchdog มีสภาพลเมืองที่
อืม
เชียงใหม่หรือที่หลายๆที่เขาพยายามทำกันตอนนี้ก็ยังมีอยู่ถึงแม้จะไม่มีกฎหมายรองรับก็คอยตรวจสอบไปนะครับคอยตรวจสอบ
อืม อืม ครับ อืม
ผมย้ำนะครับนักการเมืองเราไม่ต้องการพระอรหันต์เข้ามานะครับ นักการเมืองก็เหมือนทุกอาชีพนะครับเหมือนทุกอาชีพเหมือนทหารเหมือนนักวิชาการเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้ามีทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งแย่ทั้งเลวทั้ง
<chuckles> อืม อืม
น่าเคารพนับถือกราบไหว้แต่ว่าเราต้องการให้เขาเข้ามาบริหารประเทศเราก็ต้องการเข้ามา
ครับ
ออกกฎหมายนะครับเราต้องการคนให้มันมีประสิทธิภาพ
อืม
นะฮะเราไม่ได้เอาเกี่ยวกับว่าจะต้องถือศีล5ศีล8อะไรเมื่อไหร่หรอใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าปัญหานี้ขึ้นมาอีกก็คือว่าเอานักการเมืองที่เลวๆเข้ามาแล้วสุดท้ายบ้านเมืองก็เกิดวิกฤตอีกเนี่ย แล้วจะเรียกใครมาแก้ปัญหาเมื่อประยุทธ์ไม่อยู่แล้วอาจารย์รู้สึกยังไงกับคำพูดแบบนี้ฮะ
สำคัญอะไรผิดหรือเปล่า อย่าลืมนะครับวิกฤตคราวที่แล้วเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะทหารไม่ทำหน้าที่นะครับ
อืม
กรวยวางหน้าแจ้งวัฒนะกรวยวางตามถนนหนทางใครไปแม้แต่ทหารเองไปยกกรวยระดับพันเอกก็ถูกตีแทบตาย
อืม
ใช่ไหมรัฐบาลพลเรือนสั่งทำอะไรก็ไม่ยอมทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็เพราะใครล่ะวิกฤตจากใครแล้วไปสำคัญตัวเองว่าถ้าทหารไม่เข้ามาแล้วใครจะมา
อืม
กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีหรอกครับ
<laughs>
เชื่อหรอกครับ มีเยอะแยะคนที่พร้อมจะลงสนามคนที่พร้อมที่อาสาเข้ามาคนที่รักการเมืองเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยอย่างผมก็ดูข่าวการเมืองตลอดเวลาติดตามการเมืองตลอดเวลาชาวบ้านชาวช่องคุณอย่าไปดูถูกชาวบ้านนะครับในตลาด
ครับ อืม
กาดหลวงตลาดวโรรสตลาดสดสี่ล้อแดงแท็กซี่สามล้อ พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารริมถนนเดี๋ยวนี้เขาไม่คุยกันแล้วไอ้เรื่องละครน้ำเน่าคุยก็คุยน้อยเขาคุยเรื่องการเมือง
อืม
คุยเรื่องการเมืองลึกๆซึ่งเรายังไม่กล้าคุยได้ซ้ำไปนะฮะเขาคุยเรื่องทหารอย่าคิดว่าทหารเนี่ยคนจะชอบหมดแม้แต่ทหารด้วยกันเองเขาก็ไม่ได้ชอบทีมที่อยู่ปัจจุบันอะไรเท่าไหร่หรอก
อืม
ทำให้เสียชื่อเสียเสียงเขา
อืม อืม
จำได้ไหมสมัยก่อนหลัง14ตุลาหลังพฤษภา35ใช่ไหม
อืม
ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่กล้าใส่เครื่องแบบออกเลยเพราะคนเขารังเกียจกัน
อืม อืม
ถูกไหมแล้วจะกลับไปอยู่อย่างนั้นอีกเหรอ
อืม
นะครับผมว่าบทเรียนในอดีตต้องศึกษาต้องจำนะครับ
อืม
หาทางลงให้ดีดีกว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะหาทางลงให้ดีดีกว่าก่อนที่ถูกประชาชนขับไล่
อืม อืม อืมครับอาจารย์
นะ แล้วประชาชนมันก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายถึงเวลาที่มันทนไม่ได้ไปไม่เป็นมันก็เขาก็ต้องลุกขึ้นมาเขาจะไปกดอะไรเขาครับ
ครับ อืม
ไม่ต้องรอให้ใครไปปลุกระดมหรอกนะครับ
อาจารย์ ครับมีคนประเมินจากคำถาม4ข้อของพลเอกประยุทธ์นี่ คล้ายๆจะบอกว่าเหมือนกับ พลเอกประยุทธ์เองก็รู้อยู่แก่ใจว่าไอ้สิ่งที่ทำมา3ปีเนี่ยทั้งเรื่องของการสร้างรัฐธรรมนูญที่ต้องการจะทำให้การเมืองเป็นประชาธิปไตยมีความโปร่งใสรวมทั้งปราบโกงได้อะไรต่างๆรวมถึงเรื่องของการปฏิรูปหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คสช.ทำมาตลอด3ปีเนี่ย ถ้าประเมินจาก4คำถามนี้เนี่ยมันเป็นความกลัวของพลเอกประยุทธ์ว่าไอ้สิ่งที่ทำมามันคืออาจจะไม่ได้ผลเลยทั้งหมดมันอาจจะเสียของทั้งหมดเลยมีคำถามนี้ออกมาอาจารย์เชื่ออย่างนั้นไหมฮะ
เขาเชื่อว่าเขาอยากฟัง เขาอยากได้ยินสิ่งที่เขาอยากฟัง
อ่า
เขาไม่ได้อยากฟังจริงๆ เข้าใจไหมครับ
อือฮึ
คนไทยเราเนี่ยนะ ไอ้แค่แบบสำรวจเนี่ยนะ แบบสำรวจคำถามไม่กี่ข้อตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่เนี่ย คนยังแทบคนยังหาคนลง ตอบแบบสำรวจยากเลยและคำถามยากๆแบบนี้4ข้อเนี่ยแล้วตอบเป็นอัตนัยยาวเหยียดเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็ ฮิตาชิจัดให้รู้จักฮิตาชิไหมครับสมัยก่อนนะ
<chuckles> รู้จัก <chuckles> เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ใช่ไหมฮะ
<chuckles>
ดินเป็นของฟ้าปลาเป็นของนกอะไรอะไรนกเป็นของฟ้าปลาเป็นของนกนายกเป็นของใครอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
แล้วเป็นไงอ่ะแล้วเป็นไงนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมก็เชื่อว่าอย่างผ่านศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยวก็ออกมาได้คำตอบที่เขาต้องการเนี่ยแหละอย่าลืมว่าศูนย์ดำรงธรรมไม่ใช่ทำได้ทุกเรื่องนะครับ
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นหัวหน้ามีอำนาจมากน้อยอะไรขนาดไหน
อืม อือฮึ
กรณีแม่ฮ่องสอนเนี่ยเห็นชัดๆเลยที่มันประสบ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ตัวเพราะเขาไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
อืม
ใช่ไหมมันไม่ได้เรื่องมันไม่ work เขาก็เลยมาร้องที่ส่วนกลางอีก ถูกไหม
อือฮึ
มันก็เลยดังเป็นรุ่นรอยไม่รู้ผู้ว่าอะไรกลับไปทำงานอะไรอย่างเราก็ไม่รู้
อ๋อครับ
นะครับ
อาจารย์คิดว่า
ครับ
ถ้าเกิดคำตอบผ่านกระบวนการของศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยคำตอบจะออกมาในลักษณะที่จะเป็นบวกกับรัฐบาลคสชซึ่งนั่นหมายถึงว่าสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวๆจะเป็นคำตอบนั้นใช่ไหมฮะใน4คำถามนี้
อ๋อไม่หรอกครับเขาเพียงแต่ออกมาสนับสนุน support ว่าเนี่ยเห็นไหมที่ทำมาเนี่ยมันคนเห็นด้วยก็มีเยอะแยะนะอะไรเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไอ้เรื่องอยู่ต่อเนี่ยถ้าในรูปแบบรัฐธรรมนูญที่เขาวางแผนกันว่ายังไงก็นอนมาอยู่แล้วถ้า
อืม <chuckles>
ยังไม่อยากลงกันนะฮะนอนมาแต่มีพระนำหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แหละกว่าจะได้เลือก
อือฮึ อืม <chuckles>
จะได้ตั้งปีกว่านะครับ
ครับ ครับ อาจารย์มีโอคือไม่แน่ใจว่าคำตอบจะมีการรวบรวมยังไงแต่เห็นว่ากระทรวงมหาดไทยจะมีการรวบรวมออกมาแต่ถ้าคำตอบที่ออกมาส่วนใหญ่เป็นลบต่อรัฐบาลคสชแล้วอาจารย์นะอาจารย์เชื่อว่าจะ
ไม่ ไม่มีทางได้รับการเสนอ
อ๋อครับ
ไม่มีทางอยู่แล้วเขาบอกเขาอยากได้เขาอยากฟังในสิ่งที่เขาอยากได้ยิน
อ๋อครับ
นะฮะเท่านั้นเองคือตอนนี้เป็นการรับฟังแต่ไม่ได้ยินเยอะแยะหลายเวทีไป
อืมอืม อืม
นะครับหลายๆเวทีเขาก็ไม่ได้เชิญคนที่เขาไม่อยากได้ให้พูดไปอันนี้ก็เช่นเดียวกันคำตอบใครเป็นคนคัดและยิ่งคำตอบอัตนัยขณะผมตรวจข้อสอบเนี่ยนักศึกษาสัก100
อืม ครับ <chuckles>
คนเนี่ยผมก็เวียนหัวแย่ๆอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วยิ่งไปเขียน อะไรเยอะแยะต้องรวบรวมประมวล
อืม
มีความเชี่ยวชาญขนาดไหนต้องประมวลเชิงวิชาการขนาดไหนเราจะฟังไม่ฟังอยู่แล้ว
อืม ครับครับ
รู้คำตอบอยู่แล้วก็เหมือนสตงไปตรวจเรือดำน้ำนั่นแหละรู้อยู่เลยว่าจะจบยังไง
อืม ทีนี้ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า จริงๆแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์ต้องการอะไรจาก4คำถามนี้ฮะถ้าอย่างนั้น
อ๋อไม่หรอกครับผมอยากผมพูดตอนแรกเลยมันทำ คุณประยุทธ์เขาทำปืนลั่นใส่ขาตัวเองไง
ต้องการ อ๋อ <chuckles>
ด้วยความโมโหใช่ไหมโมโหแต่ว่าไม่ใช่โมโหปุ๊บแล้วโพล่งออกมานะแต่ก็เตรียมพูดเพราะก็พูดคืนวันศุกร์ใช่ไหม
แต่ดู อ๋อฮะ ใช่
แล้วก็มีการเตรียมแสดงว่าโมโหแล้วล่ะโมโหแต่ว่าไม่ต้องการอะไรเป็นจริงเป็นจังแล้วนะพอเขาไปถามเค้นถามอะไรมากก็เกิดอารมณ์เสียขึ้นมาก็เลยไม่ยอมตอบคำถามใช้วิธีเขียนเอา
อ๋อ อ๋อ
กระทรวงมหาดไทยก็งงเต้กินเนี่ยทำยังไงดีวะต้องไปคุยกับสำนักนายกว่าจะออกแบบการครับตอบคำถามการรวบรวมคำตอบยังไงนะครับ
อ๋อ อืมใช่ครับ คือพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ นักการเมืองเล่นงานตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะงั้นก็ต้องย้อนถามกลับไปบ้างอะไรเงี้ย <chuckles>
ก็ตัวเองก็เล่นงานนักการเมืองยังไงไม่งั้นจะทำรัฐประหาร
<chuckles> ครับ
เอาไปถอดไปถอนเข้าไปฟรีซเข้าไปยึดทรัพย์ไปอะไรก็เยอะแยะไปหมด
อือฮึ อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็พอกันนะไม่ได้อะไรมีใครไม่ได้มีใครอะไรดีกว่าใครอะไรเท่าไหร่
อืม
ผมไม่เคยยกย่องผมไม่ได้เคยบอกว่านักการเมืองจะต้องดีทุกคนนะ
อือฮึ
ผมบอกแล้วนักการเมืองที่แย่ที่เลวก็มีนะครับแมคเคลลี่เขาพูดไปตั้งนานแล้วนักการเมืองมันก็
อืม
อาชีพที่คนรังเกียจมากที่สุดในโลกนี้ก็คือนักการเมืองนั่นแหละนะครับเราผมไม่ได้ว่าดีแต่เพียงแต่ว่าเราทำยังไงถึงจะควบคุมมันให้ได้เอาถ้าราชังนักก็
อืม อือฮึ
ควบคุมเขาให้ได้ควบคุมมันให้ได้ตรวจสอบให้ได้ไม่ให้ใช้อำนาจในการ มากเกินไปไม่ใช่รวมอำนาจอยู่ที่คนบุคคลเดียวกลุ่มเดียวต้องมี check and balance ใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ อืมครับเรื่องของการเลือกตั้งเป็นเรื่องที่สังคมจี้หรือว่าทุกฝ่ายกำลังจี้นายกมากแล้วนายกไม่พอใจมากโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองแล้วก็ประชาชนด้วยนะที่เรียกร้องว่าจะต้องเลือกตั้งเร็วๆเลือกตั้งเร็วๆอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์คิดว่ามีความจำเป็นไหมฮะว่าประชาชนเรียกร้องให้รัฐบาลนี้มีการจัดการเลือกตั้งที่เร็วแล้วก็ชัดเจนลงไปเลยว่าวันไหนอย่างไรอันนี้มีความจำเป็นไหมฮะ
ตอบคำถาม2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือว่าเขาไม่กลัวแล้วล่ะตอนนี้เห็นไหม เขาก็เริ่มพูดแล้วเมื่อวานก็ไปคุยกันทั้งกปปส.พรรคประชาธิปัตย์มันชุมนุมทางการเมืองเกิน4คนหรือเปล่าล่ะเกินใช่ไหมถูกไหม
อ๋อ อา ใช่
ไม่กลัวเขาก็พูดเริ่มพูดเสียงดังเวทีก็เริ่มเปิดคนก็เริ่มให้สัมภาษณ์อะไรเยอะแยะไปหนังสือพิมพ์ก็เริ่มลงบางทีก็ไม่แทบจะไม่ได้ตัดตอนเลยคือมันคุมไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วมันตัดคนก็แสดงว่าเขาไม่เกรงอะไรนักแล้วนะครับสองก็คือว่าไอการเลือกตั้งเนี่ยมันภาคธุรกิจ
อือฮึ อืม
สำคัญเขาต้องการความแน่นอน
อืมครับ
ต้องการโรดแมพที่แน่นอนว่าเมื่อไหร่อย่างไรนักลงทุนหลายๆคนมันไม่ได้มีแค่ในประเทศเดี๋ยวนี้โลกมันไม่มีพรมแดนแล้วเขาก็ต้องดูตอนนี้มันเมื่อมันไม่แน่นอนเขาก็ข้ามหัวเราอย่างแจ็คหมาก็ข้ามหัวลงไปนู่นมาเลเซียนู่น
อือฮึ อืม
หลายๆโรงงานก็ย้ายไปที่อื่นอย่างเงี้ย
อือฮึ
ถ้ายิ่งไปประกาศไม่หาความแน่นอนไม่ได้เนี่ยโครงคำถามมา4คำถามเนี่ยตลาดหุ้นอะไรสะเทือนหมดใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้มันก็อย่างที่เห็นแล้วล่ะ นะฮะว่าเขาต้องการความเลือกตั้งไม่ได้ว่าจะต้องเป็นอานิสงส์จะต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายเขาต้องการความชัดเจนนะครับอย่างน้อยสุดเขาก็ได้เลือกกับมือเขาถึงแม้จะเป็นกติกาที่ไม่เป็นธรรมอะไรเท่าไหร่
อืม
ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้มาพูดทุกคืนวันศุกร์แล้วก็ทุกเย็นวัน ทุกวัน6 โมงแล้วดูโทรทัศน์ช่องไหนก็ไม่ได้เปิดวิทยุช่องไหนก็ไม่ได้บังคับให้ฟังเนี่ยมันโลกเรามันไปถึงไหนแล้วนะครับ
อืม ทางรัฐบาลคสชเอง มองว่ายังไม่พร้อมนะอาจารย์ยังวุ่นวายยังสับสนยังขัดแย้งยังโต้แย้งกันอยู่อีกเพราะงั้นแล้วยิ่งเรื่องของอาวุธสงครามเรื่องของระเบิดอะไรก็มีอีกงั้นจะเลือกไปในสภาพแบบนี้ประเทศไหนเขาก็ไม่ทำกันพลเอกประยุทธ์เขาว่าอย่างนั้น
ประเทศไหนอะไรลองยกมาหน่อยสิอังกฤษก็มีหรอฝรั่งเศส
<chuckles>
ฝรั่งเศสนักกว่าเราอีกเยอะกว่าเราอีก
ครับ
เขาก็มีเลือกตั้งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยมันจับแพะมาชนแกะนะไม่เกี่ยวกัน
อือฮึ
ไม่ได้เกี่ยวกันเรื่องพวกนี้นะฮะไอ้เรื่องความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติในสังคม
อืม
ความมีสันติภาพไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีความขัดแย้งมันก็มีความขัดแย้งแต่เราอยู่ที่เราจะจัดการกับมันยังไง เราจะโคบเราจะ
อืม
ควบคุมมันยังไงเท่านั้นเองนะครับ
อือฮึ
อย่างน้อยสุดเขาก็มีสามารถเลือกคนดีมีฝีมือคนมีประสิทธิภาพเข้ามาจัดการนะครับไม่ดีก็ปลดเปลี่ยนไปใช่ไหมหัวหน้าตำรวจอย่างเงี้ยในแต่ละจังหวัดเขาก็ขึ้นกับผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง
อือฮึ อืม ครับ
ไม่ดีผู้ว่าเขาก็เปลี่ยนหัวหน้าตำรวจไป
อือฮึ
อย่างเงี้ยอันนี้สติอาชญากรรมเกิดขึ้น หรือคดีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไปโทษคนนั้นโทษคนนี้นะอยู่การย้ายอยู่นู่นส่วนกลางนู่นอะไรเงี้ยซึ่งมัน
อือฮึ อืม
โลกมันไปพัฒนาไปเยอะแล้วครับอย่าไปหลงอดีตอย่าไปหลงตัวเองมากเลยอย่าไป delusion นะครับ
อืม อืมครับ
<laughs> ตัวเองสำคัญที่สุดเป็นมายาคติ
ฮะการเลือกตั้งหรือกำหนดวันเลือกตั้งให้ชัดเจนลงไปเนี่ยความวุ่นวายความสับสนการก่อเหตุ จลาจลทั้งหลายมันจะลดลงไปไหมฮะในเมื่อมันมีความชัดเจนว่าจะเป็นอย่างนั้น
จลาจลยังไงจลาจล ก็การเดินขบวนการ
คือการก่ อความรุนแรงระเบิดข่มขู่อะไรพวกนี้มันก็มีกันอยู่ประปรายตอนยุค
ออม ระเบิดนี่มันคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งไม่เลือกตั้งนะถึงมีเลือกตั้งมันก็มีนะสมัยรัฐบาลคุณทักษิณสมัยคุณยิ่งลักษณ์สมัยไหนมันก็มีตลอดเวลามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งไม่เลือกตั้งมันเรื่องปัจจัยภายในปัจจัยประวัติศาสตร์ปัจจัยความขัดแย้งในองค์การในหน่วยงาน
อือฮึ อืม อือฮึ
ใครมีอาวุธที่จะทำได้ขนาดนั้นนะใช่ไหม
อือฮึ
เราก็ไม่บอกนะเพราะเราไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมจะให้ความเห็นไม่ได้เรื่องพวกนี้แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งไม่เลือกตั้งไม่เกี่ยว
อืม ครับ อือฮึ
ก็ อังกฤษเนี่ยบูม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 เขายังยืนยันที่จะเลือกตั้ง อีกไม่กี่วันข้างหน้าไม่เห็นเขาจะไปเลื่อนอะไรตรงไหนเลยเทเรซาเมย์ก็ไม่เลื่อนเลยเพราะเราไม่มีบูมอยู่
อืม <chuckles>
2-3 บูมแต่ก็โอเคแล้วมันไม่ควรมีนะแต่ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งตรงไหนไม่เกี่ยวฝรั่งเศสก็เกิดขึ้นตั้งเยอะแยะเขาก็เลือกได้นายก
อือฮึ อืม
ได้ประธานาธิบดีอายุน้อยที่สุดในประเทศเขามา 39 เอง
ครับ
เขาก็ยังได้
มันจะเป็นข้ออ้างเรื่องของความไม่สงบเรียบร้อยที่จะนำไปสู่การจัดการเลือกตั้งอันนี้ได้ไหมฮะในเรื่องของการมีระเบิดจุดนั้นจุดนี้อยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกันเหรอฮะอาจารย์
ภาคใต้ การเลือกตั้งเขาก็เลือกตั้งเขาก็พร้อมกันไปยกเว้นตอนนั้นต่อต้านกันนะ แอนตี้ไม่ยอมเลือกตั้งแต่ไม่ใช่ว่าก่อการร้ายก่อการร้ายมันก็ยุบได้เลื่อนได้หน่วยเลือกตั้ง
อืมอืมอืม
มันเลือกตั้งหย่อนบัตรไม่ได้ก็เลื่อน ขึ้นหน้าถอยหลังอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ใช่ทำทั้งประเทศอย่างนั้น
อืม อืมอืม
นะ
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากฮะที่ให้เกียรติแล้วก็ให้เวลาเสียสละเวลาในการพูดคุยในครั้งนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณจอมครับ
ครับอาจารย์ชำนาญจันเรืองนะครับซึ่งก็เป็นนักวิชาการทางด้านกฎหมายทางด้านรัฐศาสตร์นะครับที่ให้ความเห็นไว้ในเรื่องของคำถาม4ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่กำลังเป็นประเด็นที่สังคมไทยให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้ในการที่จะร่วมกันหาคำตอบนะครับซึ่งก็คงได้รับฟังความคิดเห็นที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้คิดต่อนะฮะว่าในคำถาม4ข้อของนายกนั้นคำตอบ มันคืออะไรกันแน่อย่างไรนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ